ครับ อันนี้คือโครงสร้างของและอุปกรณ์ทั้งหมดเลยครับข้างบนนี้เป็นตัวของควบคุมนะครับ แล้วก็จะมีตัวของปั๊มออกซิเจนครับ ตัวนี้จะปรับได้นะครับความแรงของปั๊มออกซิเจน แล้วก็จะมีพัดลม ชั้นละสี่ตัวนะครับ ข้างละสองตัวครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟ ตัวนี้เป็นถาดตัวเลี้ยงไข่น้ำนะครับ มีตัวของไข่น้ำมีสายออกซิเจนมาเพื่อแบบให้ออกซิเจนไข่น้ำครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายขึ้นมาจากตัวปั๊มน้ำข้างล่างนะครับ จะเป็นการแบบถ่ายน้ำครับเพราะว่าปล่อยไว้นานน้ำอาจจะลดลงไปการระเหยนะครับ จะเป็นในส่วนนี้ และชั้นตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะมีพัดลมสี่ตัว ข้างละสองตัวครับ แล้วมีตัวออกซิเจน ส่วนของ ไมโครกรีนนะครับไมโครกรีนก็จะมีตัวของของควบคุมเหมือนกันเลยครับ มีพัดลมข้างละสองตัวชั้นละสี่ตัวครับ แต่ตัวนี้จะมีหลอดไฟสองสองดวงนะครับ ชั้นละสองดวงจะเป็นสี่ดวงครับ ส่วนตัวนี้เป็นสปริงเกอร์สปริงเกอร์ในการรดน้ำครับ ลงมา ตัวนี้เป็นแท่งเก็บน้ำครับ โดยตัวนี้ใช้เป็นปั๊ม พ่นยา ครับ ครับความชื้นตัวนี้คือเซ็นเซอร์ครับความชื้นนะครับ ที่จะไว้ข้างล่างแค่หนึ่งชั้นครับ แค่หนึ่งตัว ในการแบบรดน้ำทั้งหมด ไว้เปิดปิดตัวนี้นะครับสปริงเกอร์ แล้วก็ปั๊มตัวนี้ดูดน้ำขึ้นมาครับ
อ่านะครับ และนี่คือระบบปฏิบัติการของไข่น้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวที่หนึ่งนะครับผม เราจะตั้ง ค่าให้มันระบายน้ำ เก้าโมงถึง สิบโมงครับผม จันทร์พุธศุกร์แค่นั้นนะครับผม เซ็นเซอร์ตัวที่สองนะครับผม เป็นเซ็นเซอร์ของไฟครับ เราตั้งไว้ที่ หนึ่งทุ่มถึง ห้าทุ่ม แล้วก็เที่ยงคืนถึงตีสี่ครับผม แล้วอันนี้เราเปิดทุกวันเลยครับผม แล้วก็สีตัวที่สามนะครับผม เป็นเซ็นเซอร์ของ พัดลมนะครับผม พัดลมเราใช้ ที่เที่ยงคืนถึงตีสี่ครับผม แล้วก็แปดโมงถึงเที่ยง แล้วก็ สี่โมงถึงสองทุ่มครับผม แล้วก็ตัวที่สี่ครับผม เป็น เอ่อปั๊มออกซิเจนนะครับผม เราจะตั้งไว้ที่เจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงครับผม แล้วก็สี่โมงถึงสองทุ่ม แล้วก็ตีหนึ่งถึงตีห้าครับผม ไปครับ แล้วเราจะไปดูส่วนของไมโครกรีนกันนะครับผม ในส่วนของไมโครกรีนนะครับผม สวิตช์ที่หนึ่งนะครับผม เราจะอิงตามค่าความชื้นของดินนะครับผม เราจะตั้งไว้ที่ถ้าค่าความชื้นต่ำกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะครับผม ค่าค่าความชื้นต่ำกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ น้ำ ปั๊มน้ำนะครับผม จะรดน้ำต้นไม้ แล้วก็ ถ้ามันถึง สามสิบห้า จะทำการปิดนะครับผม แล้วก็สวิตช์ที่สองนะครับผมไปเป็นไฟนะครับผม เราจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง ห้าทุ่มครับผม แล้วก็สวิตช์ที่สามนะครับผม จะเป็น สวิตช์พัดลมนะครับผม เราจะเปิดตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสี่ แล้วก็แปดโมงถึงเที่ยง แล้วก็ อีกทีนึงก็จะเป็นสี่โมงถึงสองทุ่มนะครับผม แล้วก็ ลายนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา ถ้าสมมุติว่าปั๊มน้ำ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าสมมุติว่าเอ่อสวิตช์ไฟเปิดนะครับผม ถ้าสมมุติถึงเจ็ดโมงปุ๊บ สวิตช์ไฟเปิด นี่นะครับผม ถ้าสวิตช์ไฟเปิดไลน์จะแจ้งแจ้งเตือนมาทันทีครับผมว่า สวิตช์ไฟของไมโคร เอ้ย สวิตช์ที่สองของไมโครกรีนเปิดนะครับผม แต่ถ้าปิดนะครับผมปุ๊บ สวิตช์ที่สองของไมโครกรีนปิดนะครับผม แล้วเราจะมาดูในส่วนของไข่น้ำนะครับผม โอเค เราเปิดปุ๊บ นี่นะครับผม สวิตช์ที่สองของไข่น้ำเปิดนะครับผม ถ้าเราปิด สวิตช์ที่สองของไข่น้ำปิดนะครับผม สองอันนี้มันแยกส่วนกันครับ อันนี้คือไข่น้ำนะครับผม ในส่วนนี้ของไมโครกรีนนะครับ